ทำไมความไว้ใจเปลี่ยนคุณได้ขนาดนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นไอแสงครับ ทุกวันพุธเวลา 6 โมงเย็นแบบนี้ เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนกัน มอบกำลังใจแล้วก็อาจจะมีคำแนะนำดีๆ ให้กับใครก็ตามที่กำลังรู้สึก อ่อนล้าหรือว่าสับสนอยู่นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ผมว่าน่าจะตรงกับประสบการณ์ของหลายๆ คนมาคุยกันครับ คือเรื่องของความไว้ใจที่เราเคยให้ใครไปแล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนตัวเราไปได้ขนาดนั้น ความไว้ใจเนี่ยนะครับ มันเหมือนของขวัญที่เราให้กันเนอะ มองไม่เห็นก็จริง จับต้องก็ไม่ได้ แต่พลังมันเยอะมากเลยครับ มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยนใจเราได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
อืมใช่ค่ะ การที่เราให้ความไว้วางใจใครสักคนไปเนี่ย มันก็เหมือนเราค่อยๆ ลดกำแพงในใจเราลงนะคะ เปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิต ในความรู้สึกนึกคิดของเรา
ครับผม แต่ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าความไว้ใจที่เราให้ไปเนี่ย มันถูกทำร้ายหรือว่าแบบถูกหักหลังเอา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับ ผมว่ามันไม่ได้อยู่แค่แป๊บเดียวนะ แต่มันเหมือนจะหล่อหลอมตัวตนใหม่ของเราขึ้นมาได้เลย
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะกลายเป็นคนที่ปิดใจมากขึ้น กลัวที่จะเปิดใจให้ใครอีก หรือบางคนก็อาจจะระแวดระวังตัวมากขึ้นเยอะเลย ไม่กล้าให้ใจใครเต็มร้อยเหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องแปลกอะไรเลยค่ะ
อืมครับ แล้วทีเนี้ยมันหมายความว่าเราเสียตัวตนเดิมของเราไปเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันเป็นการเรียนรู้เพื่อที่เราจะเติบโตขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาค่อยๆคุยกันเรื่องนี้ ค่อยๆคลี่คลายความรู้สึกนี้ไปด้วยกันนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไอ้การเสียความไว้ใจเนี่ยมันถึงเจ็บได้ลึกเจ็บได้นานขนาดนี้
มีคำอธิบายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ เขาพบว่าความรู้สึกผิดหวังมาก ๆ จากการถูกหักหลังเนี่ย มันสามารถไปกระตุ้นสมองส่วนเดียวกันกับที่รับรู้ความเจ็บปวดทางกายได้เลยนะคะ คือพูดง่าย ๆ ก็เหมือนกับว่าเรารู้สึกเจ็บปวดจริง ๆ เหมือนร่างกายเราบาดเจ็บเลยค่ะ นั่นเลยทำให้ความรู้สึกมันรุนแรง แล้วก็ฝังใจได้นานขนาดนั้น
โหมิน่าล่ะครับ มันถึงรู้สึกเหมือนกับ โลกทั้งใบมันพังลงมาต่อหน้าเลย เข้าใจเลยครับว่าทำไมมันรุนแรงขนาดนั้น แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ตามมาล่ะครับ การที่เรากลายเป็นคนระวังตัวมากขึ้น ไว้ใจคนยากขึ้นเนี่ย มันหมายความว่าเราแย่ลงหรือเปล่าครับ หรือยังไงดี
ไม่จำเป็นเลยค่ะ จริง ๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเรารู้จักปกป้องหัวใจตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม มองอีกมุมมันก็เหมือนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็ได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป
อ๋อครับ เหมือนเป็นรอยสลักเตือนใจเราว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง และมันก็อาจจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่มันจริงแท้ได้ชัดเจนขึ้นด้วย ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ตอนนี้เลยกำลังเผชิญความรู้สึกนี้อยู่ จะพอมีวิธีเยียวยาความรู้สึกนี้ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะสำหรับการเยียวยาจริง ๆ มีหลายอย่างที่พอจะช่วยได้นะคะ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆ คือ การให้เวลาค่ะ ให้เวลากับตัวเองเยอะๆ การสร้างความไว้ใจขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับคนอื่น มันต้องใช้เวลาจริง ๆ ค่ะ อย่าไปเร่งรีบมัน ค่อยๆ เป็น ค่อย ๆ ไปนะคะ
ครับ ให้เวลาเป็นเครื่องช่วยเยียวยา
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองเริ่มจากเล็กๆ ดูค่ะ อาจจะลองมอบความเชื่อใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยๆ สังเกตดูว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันได้รับการดูแลตอบกลับมายังไงบ้าง
ค่อยๆ ทดลอง ค่อยๆ สร้างใหม่ทีละน้อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ ก็คือ อย่าเหมารวมค่ะ การที่คนคนเดียวเคยทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนบนโลกนี้จะเป็นเหมือนเขาไปหมดนะคะ การเปิดใจให้โอกาสคนใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ มันยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ การไม่เหมารวมนี่พูดง่าย แต่ทำยากเหมือนกันนะครับ เวลาเจ็บมากๆ แล้วเราจะแยกแยะได้ยังไงล่ะครับว่า ใครคือคนที่ควรค่าที่เราจะลองให้ความไว้วางใจอีกครั้ง
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การมองคนอื่นอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะอยู่ที่การสร้างความไว้ใจในตัวเองก่อนค่ะ คือเมื่อเราเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกมั่นคงจากข้างในตัวเราเองก่อน ความมั่นคงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราสามารถเลือกที่จะมอบความไว้วางใจให้คนอื่นได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น ไม่ใช่ให้ไปเพราะความกลัวหรือความเหงา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนี่เองคือกุญแจสำคัญเลยสินะครับ เหมือนเป็นฐานที่มั่นคงให้เราก่อนจะไปสัมพันธ์กับคนอื่น
ใช่เลยค่ะ เป็นฐานที่สำคัญมากๆ
สรุปแล้วนะครับ การที่เราเคยไว้ใจผิดคนไปเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนเราไปก็จริงแหละครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นบาดแผลเสมอไปเนาะ มันอาจจะเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าเราเติบโตขึ้น เราเข้มแข็งขึ้น และก็ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่มันจริงแท้ชัดเจนขึ้นก็ได้
ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะ ที่จะเข้ามาทำร้ายความไว้ใจของเรา ยังมีผู้คนดีๆ อีกมากมายเลยที่พร้อมจะดูแลหัวใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นของเราอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะมอบความไว้ใจนั้นให้ใครไปอีกครั้งนะคะ อาจจะต้องลองมอบความไว้ใจที่อบอุ่นที่สุดให้กับตัวเองดูก่อน เพราะจริง ๆ แล้วตัวเราเองนี่แหละค่ะ คือคนแรกที่สมควรได้รับมันมากที่สุด
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ มอบความไว้ใจให้ตัวเองก่อน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้แล้ว มีใครที่มีมุมมองเกี่ยวกับความไว้ใจ หรือว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวที่อยากจะแบ่งปันกันไหมครับ ลองเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เราอยากรับฟังเรื่องราวจากทุกคนเลยครับ และอย่าลืมนะครับ นอกจากรายการอุ่นไอแสง ที่เราจะมาพบกันทุกวันพุธเวลา6โมงเย็นแบบนี้แล้วเนี่ย ในช่องเล่าโลกเร้นลับของเรา ยังมีรายการอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ มีทุกวันวันละรายการ 7 วัน 7 รายการเลยทีเดียว ลองกดเข้ามาดูกันได้นะครับ ที่ช่องเล่าโลกเร้นลับครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ